สวัสดีมากครับพี่ป้าน้าอาและบรรดามิตรรักแฟนคลับทั้งหลายโอ้โหหวานเจี๊ยบ <laughs> วันนี้อาเขต Run มาพร้อมกับความหวังของหมู่บ้านว่าไม่เอาประยุทธ์ทุยไม่เอาเกลือเป็นอันขาดนะครับหลังจากคลิปที่แล้วได้โชว์ฟอร์มบุญแห่ง GM ให้ทั้งโลกได้ประจักษ์แก่สายตาไปแล้วว่านี่แหละของจริงคลิปนี้ก็เลยหวังเหมือนเดิมนะฮะว่าจะโชว์ฟอร์มอวดชาวบ้านอีกรอบจะได้หรือไม่นะฮะก่อนจะไปบึ่งแน่นอนทุกๆคนครับ Subscribe ไลค์และแชร์กันก่อนนะครับเริ่มที่ไลค์ก่อนเลยก็ได้นะฮะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมได้เปิดการ์ดในครั้งนี้นะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันเลยว่าในสัปดาห์นี้คลิปนี้มีอะไรให้เราได้เปิดกันบ้างนะฮะ มับเข้าให้ครับ นี่ครับ Special Limited Edition นะครับเป็น Iconic Moment จากอาร์เซนอลครับ ถามว่าผมอยากได้ไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มี Player of the Week นะฮะ ของ J League ด้วยก็มีนะครับมีบอลเงินบอลทองบอลฟรีเดี๋ยวเราเริ่มกันที่บอลฟรีกันก่อนนะครับ เปิดเอาฤกษ์เอาชัยหลอกโคนามิเหมือนเช่นเคยที่ทำมานะฮะ <laughs> ซึ่งหลอกไม่เคยสำเร็จหรอกนะครับ เริ่มต้นด้วยสีเหลืองเลยนะครับ นี่แก๊งมินเนี่ยนไม่น่าใช่นะครับ โอเค มาเปิดบอลฟรีกันให้หมดนะครับไม่เก็บไว้นะครับทองผมมี 1,300 ทองนะก็จะเปิดให้หมดเลยแหละนะครับได้ไม่ได้ก็ว่ากันนะฮะผมใจถึงพึ่งได้อยู่แล้วว่าไม่นั่น <laughs> เดี๋ยวงานก็เข้าหรอกนะครับ ล่าสุดนี่เสี่ยโป้มีประเด็นอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงกันต่อไปนะใครตามข่าวบ้างนะครับ มาดูกันตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นบอลฟรีนะครับ เหลือบอลทองอีก2ใบ เดี๋ยวผมเปิดทุกอันเลยนะครับทั้งญี่ปุ่นด้วยทุกแพ็คเลยนะครับผมเปิดหมดอยู่แล้วนะฮะ ไม่เหลือครับไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับเกลือไม่เกลือว่ากันอีกทีครับ รอบที่แล้วที่เปิดมานี่ไม่เกลือนะดวงดีมากๆเลยแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ทุกตัวเลยที่ผมต้องการนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ได้บรูโน่เฟอร์นันด์สใครอีกอะแรชฟอร์ดนะครับแล้วก็ฟานเดอร์บีกนะครับ โอ้แล้วเมื่อคืนชนะมา 5-0 พระเจ้า <laughs> นั่นไลซิกเหรอวะนี่เป็นไงขิงไปหมดแหละนะฮะ <laughs> พอทีมโปรดชนะมันก็จะพูดถึงแล้วก็ขิงได้แบบนี้นะครับวันไหนที่เล่นไม่ดีเราก็จะเงียบๆหน่อยเสียงเบาๆนิดนึง <laughs> เบนเดอร์ครับ คนอีสานแน่นอนครับเบนเดอร์ มาเริ่มกันต่อมาต่อกันที่มาเริ่มที่ไหนล่ะนะฮะ Player of the Week จากเจลีครับ ผมไม่ได้ดูด้วยว่ามีชนะทิพย์หรือเปล่านะฮะแต่ก็เปิดไปเถอะนะครับผมเปิดไปหมดอะ นี่ฮะ ใครก็ไม่รู้นะครับเปิดไปหมด บอลขาวซะด้วย มาทั้งทีมาบอลขาวนะพ่อนะ เปิดต่อครับ โอ้เมื่อกี้ลืมอ่านชื่อว่ะ <laughs> ฝับเขาให้ครับ เจลีกนะครับ Player of the Week ของเจลีกครับ คนไทยไม่น่าจะมีติดหรอมั้งผมว่านะฮะ ญี่ปุ่นนี่เขาชาติอนุรักษ์นิยมอะไรเงี้ยผมพูดผิดพูดถูก พ่อหนุ่มผมดกผู้นี้ มาซัวกะ มาตัวสุดท้ายของเจลีกครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิด Worldwide กัน ไม่ซ้ำเป็นพอนะฮะคือแพ็คนี้ใครก็ได้ครับ ขอแค่ไม่ซ้ำเป็นพอครับ ซ้ำปะวะเนี่ยไม่ซ้ำฮะโอ้โห ดาราเกาหลีครับ มารุยามะ อ่านผิดป่ะไม่รู้นะครับโอเค Player of the Week ครับขอแค่ไม่ซ้ำครับใครก็ได้นะฮะแต่มีบอลทองด้วยใช่ไหมนะฮะ ตัวแรกครับอย่าซ้ำก็ไม่ซ้ำแน่นอนไอ้บ้า <laughs> มุกอะไรนะฮะหมายเลข3บอลทองซะด้วยครับโอ้โหทำไม มาทันทีตัวดีๆหน่อยไม่ได้เหรอพ่อนะครับ แววเกลือมาแล้วว่ะ กลิ่นเค็มแตะจมูกแล้วตอนนี้ทุกคนว่าไง <laughs> วานเห็นตั้ม ชื่อ <laughs> คือชื่อเขาดีแหละนะผมอ่านเฮียเองนะครับ ตัวต่อไปครับขอแค่ไม่ซ้ำฮะ Player of the Week ครับอย่าซ้ำครับ ขอแค่ไม่ซ้ำครับใครก็ได้ฮะ ปึ๊บไม่ซ้ำแล้วฮะ หมายเลข7ครับผิวสี นี่ครับ มีโมฮอคนิดหน่อยครับทรงผม จากโอลิมปิกลียงครับ โตโก้ อิกัมบี้ กองหน้านะฮะ status เริ่มต้นที่85ครับอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะผมไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยว่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำครับ ประเทศมาแบบนี้ชุดแบบนี้ผิวแบบนี้ หมายเลข7ไอ้บ้า <laughs> โอ้ ไม่ไปชุมนุมเหรอพ่อมาบ่อยจังเลยไม่อยากได้นะครับเอาคนเดียวพอเลยฮะ อีกัมบี้ว่ะ โอ้ มาทีมาซ้ำเลยนะฮะเกลือไปแล้วครับผมนะฮะ เหลือ700เปิดให้หมดนะครับ iconic moment ของอาร์เซนอลนะฮะ คือผมมีแล้วส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะฮะ ก็ได้ก็ดีอ่ะนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเริ่มมาที่แมนยูเลยบอกโอ้โหเมื่อกี้ได้ซ้ำนะฮะเกลือเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ได้ไม่ได้ยังไงผมก็เกลืออยู่ดีครับทุกคนนะฮะ มาซิยาว ยิงจุดโทษเข้าด้วยนะเมื่อคืนนะครับ assist ได้ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะฮะ มาที่ตัวต่อไปเลยครับ ปรับเข้าให้โอ้โหไม่นานอีกแล้วครับ ผมเปิดนิตนานยังไม่มาเลยนะฮะตั้งแต่เป็นPES 2021เนี่ยนะครับโอ้แมนยูอีกแล้วว่ะ มารัวๆเลยนะฮะ กองหลังฉายาไอ้แมงมุมครับวานบิสซาก้าครับ กระชากมา 1-1 นี่กินเขายากนะฮะเพราะว่าแข้งขานี่ยาวชิบหาย <laughs> มาที่ตัวต่อไปอีก5รอบทุกคนเอาใจช่วยผมหน่อยและตำนานไม่มาอีกแล้วนะครับ คือพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะครับมาก็ได้ไม่มาก็ได้แหละจริงๆนะครับ แหลกเล็กน้อยครับ ปุริสิทธิ์ว่ะบอลทองนะฮะ อีก4รอบ คิดว่าไงทุกคน <laughs> คิดว่าผมจะเกลือซ้ำเกลือซ้อนไหมวะนะฮะ เกลือแน่นอนครับโอ้โหจากทีมชาติอังกฤษ แมนยูอีกแล้วมันลุกชอว่ะเจ๊ชอมาครับผม โอ้ฮะ มายันเจ๊ชอเลยนะครับแมนยูนี่มาติดติดกัน3คนแล้วมั้งถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยนะฮะ status 80นะครับบอลทองครับ มากันที่ตัวต่อไปไม่มานะฮะตำนาน นานจริงนานจังครับ สงสัยนานเกินครับ <laughs> นานจนไม่แคร์ชาวบ้านแล้วไม่ออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหที่อาร์เซนอลครับบอล อะไรวะเนี่ยบอลขาวเหรอนะฮะ มาตินลี่ หน้าตาอมทุกข์นะครับเหมือนไม่ค่อยได้ลงหรือเปล่าเราฮะ หน้าตาถมึงทึงเชียวนะครับ อาร์เซนอลมาแต่ iconic ยังไม่มาครับไม่มาจริงๆด้วยฮะ โอ้โห เป็นไงครับ คุยไว้เยอะขิงไว้แยะ <laughs> ต้นคลิปมานี่โชว์พาวเต็มที่ครับท้ายๆคลิปนี่มันก็จะหงอยๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะฮะโอ้โห <laughs> สันอดรอลอยนะครับโชว์ skill ลิ้น เหลืออีกหนึ่งรอบแล้วนะฮะทุกคน ก็ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วนะครับผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เพราะผมมีแล้วส่วนใหญ่อะตำนานของ อาร์เซนอลก็มีละนะครับคอมบงคัมเบลอะไรผมขายไปถมถือเลยไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> ไม่ต้องมางอนแล้วนะครับ ว่าจะมาคุณดุนช่อง ไม่มาจริงๆด้วยครับเกลือครับผมรอบนี้บอกเลยนะฮะเกลือซ้ำเกลือซ้อนเกลือชิปเกลือหายครับผม โอ้ <laughs> เดวิสโอ้โหหน้าตาหล่อนะฮะเนี่ย ดูเหม่อๆนะครับโดนมากี่หลุมแล้วพ่อ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะจากเอเวอร์ตันครับปิดท้ายนะฮะ โอเคและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของผมในคลิปนี้พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันเกลือจริงๆตั้งแต่ซ้ำละ <laughs> ใจคอไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับเพื่อนๆได้ใครไม่ได้ใครใต้คลิปนี้ครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะทุกคนครับถ้าใครดูอยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะส่วนผมคลิปนี้สรุปรวมความเลยว่าเกลือแน่นอน 100% นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ไปแล้วคลิปหน้าป้ากันสวัสดีมากจ้า <laughs> เข้มปีหมีควายว่ะ <laughs>